สำหรับนะคะคนที่เกิดวันที่ สามสิบ นะคะ บุคลิกภาพ โชคลาภ การงาน การเงิน ความรักนะคะ และตัวเลขที่คอยส่งเสริมชีวิต มีอะไรบ้าง มาฟังกันนะคะ บุคลิกภาพและพื้นฐานดวงสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ นะคะ คนที่เกิดวันที่ สามสิบ เป็นคนที่มีพลังในตัวสูงมาก เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มองการไกล เป็นผู้นำในกลุ่มนะคะ และได้รับการยอมรับจากสังคม เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ และมีแรงดึงดูดนะคะ ทำให้คนเข้าหาโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม เป็นคนที่มีความคิดนะคะ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ รักอิสระ และไม่ชอบการถูกบังคับค่ะ นิสัยลึกๆนะคะ เป็นคนที่ชอบความมั่นคง แต่ภายนอกนะคะ อาจดูเหมือนนักผจญภัยค่ะ คิดเร็ว ทำเร็ว ตัดสินใจเร็ว และเชื่อในพลังของตัวเอง บางครั้งนะคะ เป็นคนดื้อเงียบ และไม่ยอมฟังคนอื่นค่ะ ถ้าหากว่ามั่นใจและคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดถูกต้องนะคะ โชคลาภและพลังนะคะ แห่งดวงดาว ดาวประจำนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ นะคะ ก็คือเลขสาม ซึ่งเป็นดาวอังคารและเลขศูนย์นะคะ เป็นพลังจิตวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับค่ะ ทำให้เกิดโชคลาภแบบไม่คาดฝันบ่อยครั้ง เช่นอยู่ดีๆนะคะ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือแบบฟลุกๆ หรือได้โอกาสทางการเสี่ยงโชค การงานแบบไม่ตั้งใจค่ะ โชคลาภนะคะ จะมีมาบ่อยเมื่อทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล เด็กกำพร้า หรือพวกสัตว์จรจัดต่างๆนะคะ และควรมีเลขสามกับเลขเก้านะคะ อยู่ในเลขสำคัญของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือ ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้าน หรือรหัสต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ลองดูนะคะ เอาเลขสามกับเลขเก้าไปใช้ให้มากที่สุดนะคะ หน้าที่การงานนะคะ และความก้าวหน้าสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ นะคะ คนที่เกิดวันที่ สามสิบ เหมาะกับงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ ไอเดีย แปลกๆ ใหม่ๆ งานวางแผน งานอิสระ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาค่ะ เช่น นักออกแบบนะคะ ศิลปิน พวกการตลาดนะคะ ครีเอทีฟ นักธุรกิจ ผู้ประกอบการ ผู้ผลิตสื่อนะคะ หรือ content creative creator ต่างๆ ค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยา ความลี้ลับ หรือการพัฒนาตัวเอง หากเป็นลูกจ้างนะคะ ควรมองหาตำแหน่งที่เปิดกว้าง ให้ได้แสดงความสามารถ หรือเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพราะหากอยู่กับที่นะคะ จำเจมากเกินไป จะรู้สึกอึดอัด แล้วก็หมดไฟในการต่อสู้ค่ะ การเงินนะคะและทรัพย์สินสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ ท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ มีดวงด้านการเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยเฉพาะจากความสามารถของตัวเอง ไม่ใช่จากโชคเพียงอย่างเดียว เป็นคนที่หาเงินเก่งค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใช้เงินเก่งไม่แพ้กันด้วย เป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการเก็บออมอย่างจริงจังค่ะ ควรลงทุนนะคะที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาค่ะ หรือของที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคต เช่น ทองคำ หุ้น เทคโนโลยี หรือสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะ จะยั่งยืนมั่นคงค่ะ หากรู้จักวางแผนร่วมกับผู้ที่มีประสบการณ์ค่ะ ความรักนะคะ และครอบครัว คนที่เกิดวันที่ สามสิบ เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามสูงมาก เป็นคนที่รักอิสระเสรี ไม่ชอบการบังคับนะคะ และเป็นคนที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวค่ะ ในความสัมพันธ์ ถ้าเจอคนที่เข้าใจนะคะ ในจังหวะชีวิตของเขา จะทำให้ความรักนะคะ มั่นคงและยาวนานค่ะ ลักษณะคู่แท้นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี ใจเย็น มีเหตุมีผล เข้าใจมุมลึกซึ้งนะคะ เป็นคนที่คิดลึกและไม่ผูกมัดจนเกินไปค่ะ หากรีบร้อนแต่งงานนะคะ ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการหย่าร้าง การเลิกราได้ง่ายมากค่ะ ครอบครัวนะคะของคนที่เกิดวันที่ สามสิบ จะได้ครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ หากรู้จักปรับสมดุลนะคะ ระหว่างเรื่องงานกับคนรัก เพราะบางครั้งนะคะ อาจจะทุ่มเทเวลางานนะคะ มากจนแบบเป้าหมายชัดเจนค่ะ จนขาดความใส่ใจในครอบครัวนะคะ เรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจ สิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ โดยสุขภาพทั่วไปจะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรง เพราะเป็นคนที่มีพลังงานเยอะมาก แต่อาจจะเหนื่อยล้านะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว เครียด พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของระบบประสาท ไมเกรน คิดเยอะคิดมาก เครียดค่ะ และส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากความเครียดสะสมนะคะ จากการคิดเยอะคิดมาก ขี้วิตกกังวล แล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารและลำไส้ ภูมิแพ้นะคะ โรคที่เกิดจากการพักผ่อนน้อยค่ะ ควรออกกำลังกายเบาๆนะคะ อย่างต่อเนื่อง เช่น โยคะ ว่ายน้ำ หรือเดินเร็วค่ะ จะช่วยทำให้เกิดพลังใจด้วยการทำสมาธิ นั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองทุกวันนะคะ จะช่วยได้ค่ะ ตัวเลขมงคลนะคะ ประจำตัวเลย และเคล็ดลับนะคะในการเสริมพลังชีวิตสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ นะคะ ได้แก่เลขสาม เสริมความกล้านะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ เป็นพลังของนักสู้ค่ะ เลขหกค่ะ จะเสริมเรื่องของเสน่ห์ความรักความนุ่มนวล เลขเก้าจะช่วยเสริมในเรื่องดวง โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น พลังลี้ลับนะคะ และที่สำคัญเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เลขศูนย์นะคะ เป็นตัวแทนแห่งความลี้ลับ ซิกเซนส์นะคะ พลังจิตอย่างลึกซึ้งค่ะ ตัวเลขที่ต้องห้ามและควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ ได้แก่เลขสอง เพราะจะทำให้ลังเล ใจอ่อน ขี้สงสารค่ะ ที่สำคัญอารมณ์ไม่มั่นคงนะคะ วู่วาม ใจร้อนมากค่ะ เลขห้านะคะ หากมีมากเกินไป อาจทำให้เป็นคนที่ลังเล คิดเยอะ คิดมากค่ะ จนไม่กล้าที่จะลงมือทำนะคะ เคล็ดลับนะคะในการเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ ให้หมั่นสวดมนต์นะคะ บทเมตตานะคะ เมตตาใหญ่หรือพาหุงมหากา และบูชานะคะ พระแม่อุมาเทวีหรือพระพิฆเนศจะช่วยให้ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินโชคลาภและสติปัญญาค่ะ และเสื้อผ้านะคะ ควรใส่สีฟ้า สีเขียว หรือสีน้ำเงินนะคะ ในวันที่ต้องตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดและยิ่งใหญ่นะคะ ให้ลองใช้ดูนะคะ เน้นเลยค่ะ สีฟ้า สีเขียว สีน้ำเงินนะคะ เป็นสีที่ดีที่สุดนะคะ ในการที่ต้องการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะคำแนะนำนะคะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สามสิบ นะคะ พลังของการเปลี่ยนแปลง และความก้าวหน้าสูงมาก ขอเพียงรู้จักใช้นะคะ ความสามารถอย่างมีสติ มีวินัย และหมั่นพัฒนาตัวเองนะคะ อย่างต่อเนื่อง จะประสบความสำเร็จในชีวิตแบบก้าวกระโดดค่ะ และยังมีบุญเก่าคอยหนุนนำ คอยส่งเสริมในจังหวะของชีวิตที่สำคัญด้วย